กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 30 เมษายน 2564 เวลา 15:15 นาทีนะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ วันนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศปลอดโปร่งหลังจากฝนตกมาเมื่อวานกับกลางคืนนี้นะคะ ที่ผ่านมานะคะ ก็เย็นสบายอยู่นะคะไม่ร้อนนะคะ วันนี้ยายจินก็มีโอกาสดีที่จะได้ไปทำบุญ เอาเสบียงอาหารไปให้มิตรรักสหายแพงของเราที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ ที่ล็อกดาวน์ เกี่ยวกับโควิดนะคะ เมื่อวานเราก็ได้มีโอกาสทำกับข้าวไปเลี้ยงแล้วเลี้ยงเจ้าหน้าที่และทีมแพทย์นะคะ ที่อยู่สนามในหน่วยคัดกรองนะคะ ก็มีเอาเงินปัจจัยไปบริจาคแล้วแต่ศรัทธาของเจ้าหน้าที่นะคะ แล้วแต่ความจำเป็นนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสดีไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาเสบียงไปให้ มิตรรักสหายแพงของเราในหมู่บ้านนะคะ คิดถึงใครแล้วก็จดชื่อแล้วเราก็ไปเตรียมเสบียงไว้นะคะ เมื่อวานไปเนี่ยฝนตกเปียกเลยนะคะ มาดเซอถึงที่เลยนะคะ เมื่อวานก็มีนายแพทย์ จากผอ.โรงพยาบาลเชียงกลางมารับ ของนะคะ แล้วก็จัดไปให้ก็อิ่มบุญอิ่มใจไปหนึ่งวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะยายจินก็มีโอกาสดีได้ทำกิจกรรมทำความดีอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้มีลูกสาวไปซื้อเสบียงมาให้เรานะคะ มิตรรักสหายแพงที่เราเขียนชื่อไว้มีบัญชีรายชื่อแจกจ่ายอยู่นะคะ วันนี้ก็มีมาม่ามีหมูมีไก่ มี ผักนะคะ มีฟักทองมีขนมนะคะขนมหวานยายจินก็ทำไปนะคะ ลูกชิดนะคะ แล้วก็มี แตงกวา มีฟักทอง มีมะเขือ มะเขือพวง มีพริก มีผักนะคะ มีผลไม้มะละกอนะคะ เราก็เตรียมไปให้เพื่อนฝูงของเรานะคะ วันนี้เราก็จะทำคลิปในการจัดเสบียงอาหารนะคะ เมื่อกี้ยายจินทำไปไม่รู้ว่าเขาตัดไปยังไงนะคะ เริ่มต้นใหม่พูดคำเก่าอีกนะคะ <laughs> ยายจินก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ มือใหม่หัดทำติ๊กติ๊กตักตักทำเต็ม steam เลยนะคะ ตัดต่อไม่ตั้งนะคะ เพราะว่าเราทำไม่เป็นนะคะยายจินก็ทำไปคลิปแล้วมาเช้าวันนี้ตอนบ่ายนี่ทำอีก ทดสอบเครื่องโทรศัพท์ใหม่นะคะ หลังจากที่ทำไปเมื่อวาน ก็โอเคจบผ่านไปด้วยดีเสียท่าฝนตกนะคะ ก็ดีนะคะ โทรศัพท์เข้ากันน้ำได้นะคะ วันนี้ก็มีลูกสาวเขาไปซื้อของมาให้นะคะ พอดียายจินก็ทำงาน ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะมาจัดเสบียงนะคะ มาแบ่งเป็นกองเป็นกองตามรายชื่อแจกจ่ายของเรานะคะ พร้อมกับเพื่อนลิศคนเดิมนะคะ อันนี้นะคะเพื่อนเราอยู่ด้วยกันมาตลอดนะคะ ลูกสาวที่ไปด้วยกันก็อยู่บ้านหลังเดียวกันนะคะ เราก็มีการป้องกันตัวเราอยู่นะคะ เพราะเราดูแลผู้สูงอายุตั้ง3คนนะคะ วันนี้เราก็เตรียมเสบียงนะคะ รอเพื่อนอยู่นะคะ พอดีเพื่อนไปซื้อของ รถเสียกลางทางนะคะ ฝาชีเขาไปรับ ที่รถเสียนะคะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนยายจินก็ไม่ได้ถามนะคะ ยายจินก็อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจนะคะ วันนี้มีรอยยิ้มฝากแฟนคลับของเรานะคะ ชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายจินด้วยนะคะทำมาตั้งนานแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มมีผู้ติดตามมาจากต่างแดนต่างประเทศแล้วนะคะ มีนอร์เวย์อังกฤษเยอรมันนะคะยายจินเห็นมีกรีกนะคะ ที่เห็นขึ้นมาคอมเมนต์ให้ยายจินนะคะก็ดีอกดีใจใหญ่เลย ก็เลยมีพลังที่จะทำคลิป หายไปตั้งหลายเดือน ก็เริ่มมาทำคลิปใหม่นะคะ ทุกทีมก็ยุ่งยุ่งโทรศัพท์ก็ไม่เป็นใจก็ถอยเครื่องใหม่ออกมา อันนี้ก็เป็นขั้นทดสอบเครื่องนะคะ เมื่อกี้ทำไปดับไปเลยนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรหรือว่าอะไรไม่รู้ไม่เข้าใจนะคะยายจินไม่เข้าใจนะคะ ก็เริ่มทำคลิปใหม่นะคะ เมื่อวานก็มีนายแพทย์ ประจำโรงพยาบาลเชียงกลางนะคะ ท่านมารับของ วันนี้เราจะให้ มิตรรักสหายแพงของเรามารับที่สี่แยกไฟแดงนะคะจะแจ้งเขาไปแล้วนะคะ หรือไม่ก็มีอสม.มีเจ้าหน้าที่เขาใส่รถพ่วงไปส่งนะคะ เลยเพื่อนยายจินมาแล้วนะยายจินทำคลิปรอเพื่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งของเป็นชุดชุดชุดกันนะคะ เดี๋ยวเพื่อนมาเราต้องใส่แมสกันซะหน่อย ใส่หน้ากากด้วยนะคะ การทำความดีนี่มีโอกาสเราก็ทำนะคะ เราไม่ต้องรอให้เรามีตั้งหรือว่ามีปัจจัยเยอะๆนะคะ มีอะไรเราก็แบ่งปันกันได้นะคะ ยายจินวันนี้ยายจินเปิดหน้านะคะ หน้าบานไปหน่อยนะคะ ไอ้ล่ะกูเพื่อนเลยเดี๋ยวผูกแมสก่อนเพื่อนมาแล้วนะคะ
เล
เดี๋ยวเราทำคลิปด้วยนะเพื่อนนะ
เก๋
เราจะแบ่งเพื่อนลิศ
สวัสดีค่ะ
อยู่ห่างๆกันนะคะ เพื่อนรถเสีย
ฮะ ไหนคะ ได้เลยมันหล่นจนปลาทะลุเด็ดเลยแต่นี่
ได้เมื่อไรลูกบ้านเพื่อน ยายจินก็ขออนุญาตผูกแมสกันนะคะ เพื่อนมาแล้วแต่ก็อยู่ด้วยกันทุกวันทุกวันนะคะ
ไอ้รสชาติจะเหมือนที่มันออกแรกๆอันนี้คือมันโดนฝนโดนน้ำแล้วมันรสชาติมันจะจืดแล้วก็เปรี้ยวน้อยหนึ่ง
เพื่อนลิศ
ปกติมันจะหวานฉ่ำนี่แหละ
โอ้แต่งตัวเต็ม steam เลยนะเพื่อนยังอายุ 18นะ
ฝนตกฝนโดนมันน่ะจืดแล้วก็เปรี้ยว
เธอ
ว่า
มา say hello แฟนคลับหน่อยเดี๋ยวเรามาแบ่งปุ้นของกัน
ไหนอ่ะ
Look,
ย้อนแสงย้อนแสง
ย้อนแสงเหรอ
เออไม่เห็นย้อนแสง
ก็ไม่เห็นเดี๋ยวเขาก็ชัดเจนอยู่หรือว่าเราจะมาอยู่มุมนี้นะเพื่อน
ย้อน ย้อนอยู่ มุมนี้สิเอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้
แบบนี้ดีไหมเพื่อนโอ้โหเดี๋ยว say hello กับแฟนคลับหน่อยเพื่อนอยู่ห่างๆสวัสดีค่ะไม่ต้องอ้า
ค่ะสวัสดีค่ะเพิ่งไปตลาดมาค่ะวันนี้ค่ะวันนี้จะปิดตลาดก็เลยรีบจะตุนของค่ะ
เตรียมเสบียง
ค่ะเนี่ยตินตุนเสบียงค่ะ
Good afternoon เกือบ evening แล้วนะยายจินก็หัดเดาะภาษาอังกฤษไปเพราะว่าขายของให้ฝรั่งเราต้องพูดเป็นนะคะผิดถูกเราไม่ว่ากันใช่ไหมเพื่อน
อืม อย่าค่ะ
พอ พูดแล้วเข้าใจเป็นใช้ได้ยายจินก็ขายของให้ต่างแดนได้นะคะ
อืม
ขายไปแล้วได้ตั้งหลายบาทนะคะ
โอ้ยายจีนนี่เก่งค่ะอืม
ยายจินก็หัด speak English กับฝรั่งนะคะเขามา ต้อง speak ได้ไม่ให้เขาฟังเราเข้าใจก็เป็นใช้ได้นะคะยายจินก็หัดพูดไปนะคะ เดี๋ยวทำคลิปไม่รู้มันจะตัดไปหรือเปล่านะคะนี่ไป6
โอ้นี่อะไรเป็นปุ้นเป็นปุ้นเนี่ย
นาทีแล้วเพื่อนเราแบ่งเป็นปุ้นเป็นปุ้น
โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า
เพื่อนเอาถุงมาเพื่อน
ตกปุ้นเลย
ยายจินก็จะทำตรงหน้านี้แหละเพราะว่า
อ่ะ
เราจะตกปุ้นเพื่อน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ล่ะ
เอามาหมดเลยเพื่อนเดี๋ยวต้องตกปุ้นกันมาทำเป็นปุ้น
มาหมดเลยใช่ไหม
คลิปนี้จะมีภาษาเหนือปนด้วยนะคะเพราะว่า
นี่
คุยกับเพื่อนนานที
เสบียงค่ะเสบียงค่ะ
เพื่อนเฮ้ยเขาแปลงเป็นปุ้นอัน
เสบียงค่ะ
จะมีรายชื่ออยู่นะคะเราแจกตามรายชื่อของเรานะคะ มิตรรักสหายแพงของเรามีใครบ้างเดี๋ยวเราก็มีบัญชีอยู่นะคะวันนี้แจกแค่นี้ พรุ่งนี้เราก็ไปอีกนะคะเพื่อน เตรียมของเตรียมเสบียงไว้นะคะ
ยายจินเป็นห่วง
เป็นห่วงเพื่อน
เป็นห่วงโคไม่เป็นห่วงที่โดนปิด
อ๋อปิดเราต้อง
เออกลัวไม่มีกลัวไม่มีของก
น้ำใจิเราก็มีแค่นี้แหละค่ะคนบ้านเรานะคะ
น เพราะเขาออกมาไม่ได้ค่ะ
นี่อะไรนะเพื่อนเอ๋ย
อ๋อนี่จะแกงหน่อไม้
อ๋อแกงหน่อไม้นี่ให้กิน
เอ๊ะ
โอเค yes thank you thank you yes thank you
อันนี้ย่านางอันนี้ย่านางแล้วก็ชะอม
โอ้สุดยอดเลย very good นะคะเพื่อนรัก
โอ้ โอ้ลืมไอ้นั่น
เราอยู่ด้วยกันทุกวันเลยเนาะไม่เป็นไร
ลืมไอ้ตำก้อเออ
ตำก็ไม่ใส่ก็ได้นะเพื่อน
เออเออมีเยอะ
นี่อะไรเนี่ย
มะนาวตำพริกกะปิไงคะ
จะเอาให้เราหรือเอาไปให้เพื่อน
เอาให้ตัวเอง
โอ้ thank you very much
อันนี้ กะเพราก็ให้ ยายจีน
เอาแบ่งให้เขาด้วย
เออก ะเพราปลูกเอง
โอ้ยอร่อยนะคะกะเพราจะกินผัด เมื่อวานก็ผัดกะเพราของเพื่อนนั่นแหละ
กะเพราดำกะเพราดำ เออกะเพราดำ
เอาไปเลี้ยงทีมแพทย์ทีมพยาบาลเขาทำงานเหน็ดเหนื่อยเราก็อยู่แนวหลังนะคะ
อือหือ เออฝ่าย
เราก็แบ่งเป็นปุ้นๆไปนะคะ
อันนี้ฝ่ายเสบียงค่ะฝ่ายเสบียง
นี่สายเสบียงนะคะวันนี้เปนะคะ จ่ายกันไปนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาใส่เป็นถุงๆไปเลยเนาะเพื่อนเนาะ
อืม
มาแขว้งมะเขือเอาขนมหวานขึ้นข้างบน มาแขว้งมะเขือนี่
อันนี้พอไหมแบบนี้เท่านี้เท่านี้พอไหมหรือไงที่ต้องใส่อีก ใส่อีกไหม
ใส่อีกเพื่อน
โอ้โหนี่ใส่ N95 เลยนะคะเนี่ยสุดฤทธิ์เลยค่ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
เพราะว่าออกพื้นที่สีแดงค่ะ
เมื่อกี้เราใส่ผักกะเพราไปแล้วเรายังไม่ได้เอาใส่ถุงตรงนี้ด้วย
ออกพื้นที่สีแดงต้องใส่ N95
อันนี้ให้พิเศษนะเนี่ยเอาไปให้พี่
โอ้โห มีหน่อไม้มาจากสดๆมาจากต้นเลย
โอ้พี่อย่าผ่านกล้องเอามาอยู่ข้างหลังนี่มาข้างหลังได้
นี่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 
มาข้างหลังสิคะเดี๋ยวเรามามอบกันไม่เป็นไรวันนี้เราอยู่มาสเตอร์เอามอบให้เพื่อนสวัสดีเอา ขอบคุณค่ะ
ครับ
บุญกุศลที่ท่านทำ
อุ้ยมันน่ะนะมันไม่เห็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 นตรงไม่เห็นไม่เห็นตรงนี้ตรงข้างหลังเนี่ย
ไม่เห็นพี่มามอบตรงนี้พี่พรนั่งลงก็ได้ เอามอบใหม่มอบใหม่วันนี้พี่เขาเอาหน่อไม้มาให้เรานะคะร้อยตำรวจ
เหยียบอีกนิดนึง
อะไร
ร้อยเอกเอ้ย
โอ้ยละตี
ร้อยตี
ร้อยตรี
สุพรสุพร
สุพรมาลาคุ้มเราจำได้ขอบคุณ
นี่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 ค่ะ
อ๋อมันจะเป็นร้อยเอกอะไรอยู่ปะเหมือนเป็นร้อยเอกครับ
ค่ะหน่อไม้ ไม่รักกันก็ไม่ได้กินนะคะนี่หน่อไม้นะ
นี่เพิ่งสับมาค่ะเนี่ยสับมาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ขุดมาจาก สดสดร้อนร้อนเดี๋ยวเราจะแกง
เขาเรียกไผ่เขียวค่ะ
จากสวนหลังบ้าน
ขอบคุณมากค่ะพี่ขอให้พี่อายุมั่นขวัญยืน
ครับ
ร่ำรวย
ร้อย
ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงนะคะ
พรุ่งนี้หวยออก พรุ่งนี้หวยออก
เพื่อน
ร้อยสาวคน
เราใส่ผักกะเพราอีก
ร่ำรวยพรุ่งนี้หวยออก
มะเขือนี่เราต้องแบ่งเป็นปุ้นมีไก่มีน้ำพริกขั่วด้วยเพื่อนเรามีน้ำพริกขั่ว
อ๋อรู้แล้วยายจินซื้อหอมแดงวันนั้นใช่ไหม
ใช่ซื้อหอมแดงเราไปทำน้ำพริกขั่วผักกะเพราหนึ่งมัดเสือเขาจะผัดกับไก่นะคะ เพื่อนโอ้ทำบุญด้วยกันนะเพื่อนนะ
เยส
ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ นี่ของในสวนของเพื่อนลิศทั้งหมดเลยนะคะเขาขยันปลูก ฝาชีเขาชอบปลูกนะคะ
ฝาชีชอบปลูก
อันนี้เราได้2ชุดแล้วนะคะอันนี้
ฝาชีปลูกเองค่ะ
ฝาชีปลูกเองนะคะเขาทำบุญด้วยกันนะคะ ทำบุญร่วมชาตินะคะ พรุ่งนี้เราก็จะไปอีก
ไม่ เราก็ต้องช่วย
ช่วยกันนะเพื่อนเนาะ
ที่เขาประสบ สถานการณ์ แต่ไม่ใช่น้ำท่วมนะคะ
โควิดนะคะ
โควิดค่ะ
เราต้องเตรียมเสบียงไปให้เขาอันนี้ได้3ชุดแล้วนะเพื่อนเอาน้ำพริกขั่วเราลืมนะเพื่อนเอาผักกะเพราใส่ไป กะเพราด้วย ถ้ามีไก่ไปมีหมูเผื่อเขาผัดกะเพรานะคะพริกเพื่อนเอาพริกใส่ด้วยเนาะ
อันนี้ก็แกงเผ็ดแกงเขียวหวานต้มจิ้มน้ำพริกได้ค่ะ
เพื่อนพริก เอาพริกต้องใส่หน่อยเนาะ
ใส่หน่อย
เขาถ้าจะ
เฮ้ยยายบินเพิ่งเก็บมาจากแกจะเก็บขึ้นมาส่ง
รอพริกก่อน
แกจะเอามาส่ง
ก็ซื้อเขามาสิก็ซื้อเอา
แกจะเอามาส่งนี่ไง
โอ้ได้เท่าไหร่ของยายบินอ่ะกี่บาท
แกบอกแล้วแต่จะให้
โอ้ให้ตังไปเลยเอาเหรียญแบงค์พันด้วยเดี๋ยวเอาให้
ไม่เดี๋ยวแกเอาขึ้นมาก่อนเพราะว่าแก
มาให้ลูกสาว
จะเอามาส่งที่นี่
อันนั้นของเขาซื้อส่วนซื้อนะเพื่อน
อืม
เราต้องทำบุญอย่าคิดอะไรมาก
อืม อืม
ผักกะเพราอีก1มัดนะคะเป็น4ปุ้นพรุ่งนี้เราก็จะไปอีกนะคะทำบุญนะคะผักกะเพราเพื่อน คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดยายจินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยว
เพราะว่ายายจินก็ หัดทำนะคะ ไม่เก่งก็ต้องทำไปนะคะ
ไม่ ยายจินยายบุญยินบอกว่าข้างล่างนี้มันแกะมันลูกใหญ่
ไม่เป็นไร
แกบอกแกเอาให้
ไม่เป็นไรยังไงก็ได้เพื่อน
แต่ข้างบนนี้มันลูกอ่อนอยู่
อันนี้เหลือเดี๋ยวยายจินจะไปผัดพรุ่งนี้ทำเป็นกับข้าวไปฝากเขาเจ้าหน้าที่ก็ได้
ผัดกะเพราไก่กะเพราไก่
อิ่มอกอิ่มใจนะคะ อันนี้ทำกันใน หมู่บ้านนะคะ ผักพวกนี้เขาปลูกกันเองปลอดสารพิษนะคะ
ปลูกเองค่ะ
ไม่ได้ใส่ยาไม่ได้พ่นยาเพราะยามันแพงนะคะมะเขือปลูกนะคะ
ไม่ปลูกตามธรรมชาติ
มะเขือมะแขว้งหมดละเพื่อน
มาแค่เดี๋ยวเก็บมาเดี๋ยวยืนเก็บมา
แต่เดี๋ยวเรา พลิก
แต่บอกแกแล้วโทรบอกแกแล้วแกจะเอาไอ้กระหล่ำฝาชีขึ้นมา
เหรอโอเคจัดไปเดี๋ยวรออีก
เออ แกจะมาส่งที่นี่ไงเนี่ย
คลิปนี้ยายจินผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่ายายจินก็หัดทำใหม่ๆนะคะตะกุกตะกักไปหน่อยก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะคะ
เออได้หรือยังอ่ะคุณหมอจินมาเอานี่แล
เอามาแขว้งมาเขือเอาพริกมาแก้วกระลอมกระเลิมก็เอามาจากไอ้ดิน
้ว น่ะอยู่นี่แล้วน่ะ
เออกำลังขึ้นมา
เออ โอเคโอเคจ้า มาเลยเพราะว่ายายจินเอารถมาด้วย
อันนี้เราไม่ได้รวมตัวกันนะเพราะเราก็อยู่ด้วยกันตลอดนะคะ safe กันอยู่แล้วนะคะ
รถมาใส่เอาโอเคจ้า ฮะ ฮะ อืมอืมอืม
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายจินทำคลิปต่อไปนะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้ยายจินด้วยนะคะ
เราก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะมีกิจกรรมอะไรดีๆเราก็จะทำคลิปออกมานะคะ ยายจินก็ตั้งใจที่จะทำไปใช่ไหมเพื่อน
Yes
จัดไป นะคะอยู่กับเพื่อนลิศนะคะ
<laughs>
วัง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 ก็มาหากันนี่แหละเพื่อนเราเอามาเขือนี่หยอดไปสักหน่อยดีไหมเนี่ย
แต่อันนี้มันลูกใหญ่แต่ไม่ค่อยนี่
เผื่อเขาต้มกับน้ำพริกไหม
เออนั่นก็ได้ก็แบ่งๆไปก็ได้
หรือว่าไม่ต้องมัน
เออมันมีแค่นั้น
ไม่แค่นั้นก็ไม่ต้องหรอกวันใหม่เราค่อยไปอีกมันไม่ใช่มีแค่นี้ตั้ง14วันนะคะเขาล็อกดาวน์14วัน เราก็จะทำกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆพอแล้วเพื่อน เพราะว่าอันนั้นยกขึ้นหลังรถเลย
ใช่ไหม อันนี้ลูกใหญ่นะแต่มันลูกใหญ่มันดู
ไม่เป็นไร
แต่บางคนเขาก็ชอบลูกเล็กไง
คลิปนี้เราก็มีกิจกรรมบรรยากาศฟินๆนะคะ อยู่ในหมู่บ้านของเพื่อนนะคะ สุดยอดเลยเพื่อนเดี๋ยวต้องมัดปากมันไว้ สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตามกันไปดูที่เราจะไปส่งเสบียงอาหารให้มิตรรักสหายแปลงของเรานะคะ เพื่อนไปด้วยกันไหม
อืม เดี๋ยวยายจะมาเอ้ยไม่เดี๋ยวจะมีแขกมาอีกชุดหนึ่ง
ทำไม
แขกมาจากในเมือง
โอเคไม่เป็นไรเอาที่สบายใจนะเพื่อน
เออ อืม เออเออ <laughs> เออ
บอกเป็นหยังเพื่อนบอกเป็นหยังเอาที่สบายใจว่าเนาะ
เพราะว่าแม่ฤทธิ์ไปกับยายจินไม่ได้เพราะยายฤทธิ์จะมีแขกมาที่บ้านอีกชุดหนึ่งค่ะ
วันนี้เป็นวันนี้นะเพื่อนเนาะ
เย่
เอาไปทำบุญไปกินไปตานไปทำบุญเพื่อนร่วมชาติด้วยกันที่เพื่อนอยู่ในภาวะติดโควิดล็อกดาวน์นะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า ยายจินกับเปื้อนฤทธิ์ ได้จัดกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ เนาะ
จ้า
เอาเสบียงไปส่งหื้อเปื้อนฝูง ผู้มิตรรักสหายแป้งของเฮา ตี้เปิ้นติดอยู่หั้น อิ่มอกอิ่มใจ๋เนาะเปื้อนเนาะ
ค่ะ
ดีใจ๋เปื้อน เพื่อนเขาใส่ชุดสวยนะคะ กระชากวัย
<laughs>
เพื่อนเปิ้นแต่งตั๋วกระชากวัยนะเจ้า แล้วเปื้อนใส่แมส ยายจินขอถอดสักหน่อยเต๊อะ ก็ยายจินก็จะใส่หน้ากากเอาปอแล้วเนาะ เพราะว่าก็เจอกั๋นตึงวัน แต่อันนี้ก็ใส่อยู่ ใส่หน้ากากใสๆ นี่
เฮาบ่ได้ติดโควิด เฮาก็อยู่เบื้องหลัง
ดีอกดีใจ๋เนาะเปื้อนเนาะ
อยู่เบื้องหลัง อยู่เบื้องหลัง แล้วก็
อยู่เบื้องหลัง
เบื้องหลัง
เฮาก็ค่อยส่งเสบียงอาหารหื้อเปื้อนฝูงมิตรรักสหายแป้งของเฮาตี้ติดอยู่ สำหรับคลิปนี้นะเจ้า ยายจินผิดพลาดประการใดจะใดก็ขออภัยแหมครั้งนึ่งนะเจ้า
แต่เปิ้นบ่ติดแล้ว เพราะว่าเปิ้นถูกกักตั๋วบ่ได้
ต๋อนนี้เก็บหน่อไว้ก่อนเนาะเปื้อนเนาะ มันจะไปต้มสู่ยายกิ๋น
เออ แม่ บางคนก็ไม่ได้ติด เพราะว่าถูกกักตั๋ว
ยายไปไหนมา ยายสวัสดีเจ้า สวัสดีกะติดหน้ากาก
ฟังว่าแล้วหมอจินเนี่ย
วันนี้ก็ดีอกดีใจ๋นะเจ้า ได้มาทำความดี
หมอจินเปิ้นเอาผักไปแจก
สำหรับคลิปนี้นะเจ้า ยายจิน
ถูกกักบริเวณ
ลงคลิปก่อนนะเปื้อนเนาะ ไว้แค่นี้ก่อนนะเจ้า สำหรับคลิปนี้นะเจ้า ยายจินก็ โอ้ เปิดหน้าเราแต่นั่งตั้งเท่ละ สำหรับคลิปนี้นะเจ้า ยายจินก็ขอลา แล้วก็จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะเจ้า โอกาสหน้าฟ้าใหม่ ยายจินจะทำคลิปดีๆ มาสู่มาเล่าหื้อแฟนคลับทั้งในและนอกประเทศนะเจ้า ได้ฮับชมแหมครั้งนึ่ง แหมครั้งนึ่งนะเจ้า ย้ำ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ใต้คลิปหื้อยายจิน เพื่อหื้อยายจินมีก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไปตวยนะเจ้า สำหรับครับ คลิปนี้นะเจ้า ก็ขอสวัสดีไว้แค่นี้ก่อนนะเจ้า เปื้อน
สวัสดีเจ้า
กู๊ดบายก่อน บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า